สวัสดีครับทุกคนวันนี้กำลังจะซ่อมรถเองนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเราซ่อมมา แต่มีอะไรที่เราต้องเปลี่ยนแล้วก็วันนี้พี่จะซ่อมให้นะครับ ตอนนี้เราถอดโลแล้วนะครับกำลังจะซ่อมต่อแล้วก็วันนี้เราจะกลับกรุงเทพแล้วนะครับซ่อมอันนี้เสร็จแล้วก็ผมจะล้างรถล้างเอง เพราะว่าเราล้างที่กรุงเทพไม่ค่อยถูกใจนะครับ เราจะล้างแล้วก็ดูดฝุ่นจากข้างในนะครับ โอเคซ่อมเสร็จก่อนค่อยล้างนะครับผม วันนี้อากาศข้างนอกบางครั้งแดดออกบางครั้งไม่มีแดด อันนี้พี่กำลังจะดูโลไทยนะครับ
ใช่ อันนี้คือหลังพ่อ น็อตล้อเบอร์ สิบเจ็ด
เบอร์สิบเจ็ดมาดามไม่ต้องมาช่วยเรา เข้าบ้านเร็วเร็วเร็วมาดามมาช่วยเราแล้ว อะไรส้มเป็นเหรอ ลูกปืนอันนี้เสียแล้วนะครับเรากำลังจะไปสู้ลูกปืนนะครับ
ติ้ว เดินมาหาพ่อไป
เราจะซ่อมรถวันนี้
หนูเข้าน้ำเสร็จแล้วหนูช่วยไปเก็บหลังบ้าน
เรื่อยๆ ตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อลูกปืนนะครับ แล้วก็พี่สอนขับรถอันนี้ด้วยนะครับ พี่ขับรถอันนี้เรียกว่าอะไรนะเกียร์
เกียร์เกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดา
manual เกียร์
manual
manual เกียร์นะ
ครับผม โอเคกำลังจะไปสู้ลูกปืนนะครับ
เนี่ยไอ้นี่นะ ใช่ไหม ใส่รถไอ้ใส่พลาสติกก่อน ใส่น้ำ พี่จะบอกเรื่องทะเล ตรงนี้ซิลิโคนเดี๋ยวพี่ให้ถ่ายประกอบ อันนี้กระปุกเดียวอันนี้ไม่มีในคืนมาได้หรอกอันนี้ modify เขาเขาเจาะอันนี้ยึดกับพลาสติกอันนี้เอา อ่า ไล่
คนละที่บาทเนี่ยคนละที่บาท
อันนี้ขายอะไรไอไอศครีมไอติมมะพร้าว
คนละที่บาทนะ
อันนี้อะไรคะ อ๋อ ไอศติมขอดูไอติมหน่อย
แก้วละเท่าไหร่อ่ะ
ว้าว
กินด้วย
<laughs>
เอาทำมะพร้าวนี่
อาจจะขาดไม่ขาดก็ได้ อาจจะหลวมก็ได้ นี่ช่างจีนมาขายเลย ขาด ใช่ นี่หกชิ้นที่พี่บอก ถ้าซื้อของมาทำเองก็ สามพัน สองพันห้า
ไอติมกะทิสด
เฮ้ยมึงไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
มะพร้าวใส่เครื่องแน่นๆ
สองพันห้าถึงสามพัน หมดเลยรถ
เก้าสิบ เก้าเก้าสิบอะ หกสิบเก้าสิบร้อยหนึ่งแล้ว
นี่ก็ทิ้ง ไปมืดแล้วกันทำอะไรกัน แล้วเครื่องไม่มีแล้วกัน
ล้างรถทุกอย่างเสร็จแล้วแต่ ฝนตกแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราแต่งตัวกำลังจะกลับกรุงเทพนะครับ แล้วก็โลแบนออก ผมของออกมาแล้วนะครับ กำลังจะกลับกรุงเทพแล้ว แล้วก็อากาศฝนตกเลยอ่ะผมไม่น่า ไม่น่าล้างรถวันนี้นะครับเหนื่อยมากแต่ ฝนตก กลับก่อนนะครับ ของใส่รถก็ เต็มอุ้ย โอเค ขายของเสร็จแล้วแต่ฝนตกอีกแล้วนะครับหนักมากฝน ตกตกหยุดหยุด ออกไปแล้วครับแต่ฝนตกหนักอีกแล้วตอนนี้เรามาเติมน้ำมันนะครับ แล้วก็วันเราจะแวะที่ไหนอะ
ตอนนี้ฝนตกไม่รู้ว่าจะแวะได้ไหมอาจจะแวะแบบเล่นตลาดปลาบางแสนเรายังไม่เคยไป
ครับผม แล้วก็
แล้วก็ดูฝนก่อนถ้าฝนตกก็
ถ้าฝนหยุดจะนั่งทะเลไหม โอเคทุกคนทุกคนอธิษฐานให้หน่อยเพราะว่าผมอยากนั่งทะเลหลายหลายเดือนหลายปีหลายร้อยล้านปีแล้วครับไม่เคยนะ
นั่งในทะเลเลย
ใช่
นั่งในทะเล
นั่งหาดทะเล
นั่งในทะเลเลย
ครับผมโอเคทุกคนตามน้ำมันนะแล้วก็ ถึงบาง บางแสนแล้วนะครับผม ถึงบางแสนแล้วนะครับแล้วก็วันนี้คนเยอะมากนะครับแล้วก็ของกินก็เยอะ เมื่อกี้เราโจทย์เราหาโคตรยากนะครับ โลโคอันนี้วันเขาเปลี่ยนใช่ปะ มาก่อนเรามาที่นี่ใครเนี่ยเออ มาเที่ยวเลยนะครับวันนี้ ระวังเสียงเขาอ่ะ
อ๋อ
ทุกคนเราจะหาที่นั่งเรามีอันนี้แล้วนะครับ แล้วก็ที่นี่ลงอันนี้
เรามาจอดผิดปะเนี่ย
ฮะ
เรามาจอด
จริงเหรอ
ใช่
มีคนเยอะมากนะครับ แล้วก็น้ำก็ใสแล้วนะครับน้ำใสมากนะครับทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นจันนะครับ น้ำใสมากทุกคน ใสมากเลยนะครับผม โอ้หาที่นั่งยากนะครับ เต็มเลยเต็มมากนะครับวันนี้ คนเยอะมากทุกคนมานั่งทะเลแล้วนะครับผมโอ้โหลมโคตร สวยเลยนะครับ มีคนเล่นเยอะเสียงดังหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับ สนุกดีไอ้ ไอ้วันนี้เหนื่อยมากผมล้างรถเช็ดรถซ่อมรถแล้วก็ฝนตก ตอนนี้เราจะพักที่นี่เราก็ดึกๆเราจะกลับกรุงเทพนะครับ จริงๆผมชอบจันทร์มากเลยนะครับวันนี้ ไอ้จันทำอะไรเนี่ย กลับบ้านแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมจะไม่ขับรถ เพราะว่าผมล้างรถ ซ่อมรถ เช็ดรถ ทั้งวันนะครับ วันนี้ผมเหนื่อยมาก
ตาเป็นเหี้ยอะไร
<laughs> วันนี้คนช่วยจะขับรถให้แต่ผมไม่ไว้ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ใจยังสั่นอยู่นะครับ เพราะว่า
ไหว
เพราะว่าไม่ถนัดนั่งฝั่งนี้ถนัดนั่งขับรถนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวถึงห้องเราก็เจอกันนะครับผม